AEC News for Intelligence.
ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNews กับดิฉันอติพร ทองอินทราชค่ะ ช่วงนี้ก็มาติดตามรับฟังประเด็นข่าวในช่วงบ่ายกันค่ะ ศาลอุทธรณ์จำคุก สอง ปี สนธิลิ้มทองกุลหมิ่นสถาบัน ส่งออกข้าวไทยฮวบ แปด เดือนแรกลดลงถึง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ โอบามาเตรียมนับถอยหลังสั่งปิดหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกนายสนธิลิ้มทองกุล อดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ในความผิดฐานหมิ่นสถาบันเบื้องสูง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จากกรณีนำคำปราศัยของนางสาวดารณีชาญเชิงศิลปกุล หรือดาตอร์ปิโด ที่พูดบนเวทีปราศัยบริเวณสนามหลวง มากล่าวซ้ำบนเวทีปราศัยของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ เพื่อเรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีกับนางสาวดารณี เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งคดีนี้ศาลมองเจตนาของนายสนธิว่าไม่มีเจตนากระทำความผิด แต่เป็นการขยายความเพื่อให้ตำรวจเร่งจับดำเนินคดีกับนางสาวดารณี ในคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ จึงพิพากษายกฟ้อง โดยศาลอุทธรณ์ประชุมตรวจสำนวนแล้วเห็นว่าการที่นายสนธินำถ้อยคำของนางสาวดารณี มาปราศัยย่อมมีผลเท่ากับกล่าวถ้อยคำนั้นด้วยตัวเอง จะอ้างมิได้ว่าเป็นการปราศัยเพื่อให้ตำรวจเร่งดำเนินคดี สิ่งที่ศาลชั้นต้นพิจารณา ศาลอุทธรณ์ไม่เห็นฟ้องด้วย พิพากษากลับจำคุกเป็นเวลา สาม ปี แต่ให้การเป็นประโยชน์ลดโทษกึ่งหนึ่ง เหลือจำคุก สอง ปีโดยไม่รอลงอาญา ขณะที่นายสุวัฒน์อภัยภักดิ์ทนายความเปิดเผยว่า ได้ทำเรื่องขอปล่อยตัวชั่วคราว โดยใช้กรมธรรม์ประกันอิสรภาพวงเงิน สามแสน บาทสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยสรุปสถานการณ์ส่งออกข้าวไทย แปด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่มกราถึงสิงหาคม มีปริมาณทั้งสิ้น สี่จุดหนึ่งสี่ ล้านตัน มูลค่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท โดยมีปริมาณส่งออกลดลง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ล้านตัน และมูลค่าส่งออกลดลง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือลดลง ห้าพันสามร้อยเก้า ล้านบาท เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่มีการส่งออกปริมาณ สี่จุดสามสาม ล้านตัน มูลค่า เก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท โดยในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาการส่งออกข้าวมีปริมาณลดลงจากเดือนก่อนค่อนข้างมาก เพราะการประมูลในช่วงหลังประเทศอิรักจะเลือกซื้อข้าวจากประเทศในแถบอเมริกาใต้แทนข้าวไทย โดยในเดือนสิงหาคม อิรักนำเข้าข้าวไทยเพียง สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ตัน สำหรับภาวะการค้าข้าวในตลาดการค้าปกตินั้น ผลจากการที่ราคาข้าวภายในประเทศมีแนวโน้มอ่อนตัวลง ทำให้ราคาข้าวส่งออกลดลงด้วย ขณะเดียวกันประเทศคู่แข่งก็ได้ปรับราคาส่งออกข้าวลดลงด้วยเพื่อดึงความสนใจของผู้ซื้อ ทำให้ราคาข้าวของไทยยังห่างจากประเทศคู่แข่งประมาณ แปดสิบ เหรียญสหรัฐต่อตัน โดยราคาข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวียดนามอยู่ที่ระดับ สามร้ ร้อยห้าสิบห้า ถึง สามร้อยหกสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อตัน ขณะที่อินเดียเสนอขายข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ร้อยสิบห้า ถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญต่อตัน และปากีสถานเสนอขายที่ สามร้อยแปดสิบห้า ถึง สามร้อยเก้าสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อตัน ในขณะที่ราคาข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของไทยอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ เหรียญสหรัฐต่อตัน จากการประเมินช่วงนี้ประเทศคู่แข่งได้ปรับราคาส่งออกข้าวลดลง ประกอบกับทั้งประเทศอินเดียและเวียดนามต่างก็มีสต็อกข้าวค่อนข้างมาก และมีการส่งออกอย่างต่อเนื่อง ทำให้ตลาดยังคงเป็นของผู้ซื้อ โดยผู้ซื้อมักจะสอบถามราคาข้าว แต่จะยังไม่ตัดสินใจซื้อในทันที เพื่อรอดูราคาข้าวจากแหล่งอื่นๆด้วย และบางส่วนได้ชะลอการซื้อข้าว เพื่อรอดูทิศทางราคาข้าวในตลาดโลก เดือนกันยายนนี้ คาดว่าปริมาณส่งออกจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ตัน เนื่องจากในช่วงนี้ราคาข้าวไทยได้ปรับตัวลดลง และขณะเดียวกันผู้ซื้อบางส่วนจะยังคงซื้อข้าวคุณภาพดีจากไทย เพื่อชดเชยสต็อกข้าวที่ลดลง แต่จะซื้อในปริมาณที่เพียงพอสำหรับในช่วงระยะสั้นๆ เพื่อที่จะรอซื้อผลผลิตข้าวในฤดูใหม่ที่ใกล้จะออกสู่ตลาดในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้า ปิดท้ายกันที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าประธานาธิบดีบารักโอบามาผู้นำสหรัฐแถลงที่ทำเนียบขาวไม่กี่ชั่วโมงก่อนถึงกำหนดเส้นตายปิดหน่วยงานของรัฐบาลบางส่วนในช่วงเที่ยงคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น หลังจากวุฒิสภาที่นำโดยเดโมแครตลงมติปฏิเสธข้อเสนอของพรรครีพับลิกัน โดยผู้นำสหรัฐกล่าวว่าพรรครีพับลิกันพยายามที่โยงงบประมาณฉบับชั่วคราวฉุกเฉินกับกฎหมายปฏิรูประบบสาธารณสุข หรือที่เรียกว่าโอบามาแคร์เพื่อชะลอโครงการดังกล่าว ขณะที่วุฒิสภาซึ่งมีพรรคเดโมแครตครองเสียงข้างมาก เตรียมที่จะลงมติปฏิเสธมาตรการด้านการเงิน ซึ่งจะให้เลื่อนการปฏิรูป เพื่อยกเครื่องระบบประกันสุขภาพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยแหล่งข่าวในวุฒิสภากล่าวว่า วุฒิสภาจะลงมติปฏิเสธมาตรการดังกล่าว ซึ่งจะคว่ำร่างแก้ไขพรรครีพับลิกัน และส่งกลับไปยังสภาผู้แทนราษฎรให้พิจารณาใหม่ ส่วนการปิดหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐเริ่มส่อเค้าว่าจะเป็นจริงเข้ามาทุกที เนื่องจากสมาชิกรัฐสภาจากพรรคเดโมแครตและรีพับลิกัน ยังคงไม่สามารถบรรลุข้อตกลงแผนการใหม่เกี่ยวกับมาตรการทางการเงินได้ ซึ่งหากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ทันเที่ยงคืนตามเวลาในสหรัฐ หรือตรงกับ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้ตามเวลาประเทศไทย รัฐบาลสหรัฐจะถูกบีบให้ต้องปิดหน่วยงานราชการรัฐบาลกลางที่ไม่มีความสำคัญทั้งหมดทันที ซึ่งนั่นหมายความว่าเจ้าหน้าที่ภาครัฐกว่า เจ็ดแสน คน ต้องถูกส่งกลับบ้านโดยไม่ได้รับเงินเดือน อีกทั้งไม่มีการรับประกันด้วยว่าจะได้รับเงินเดือนย้อนหลังหรือไม่ เมื่อปัญหาคลี่คลายลงแล้ว การปิดสำนักงานของรัฐบาลกลางเช่นนี้จะเป็นครั้งแรกในสหรัฐในรอบ สิบเจ็ด ปี ทั้งนี้ประเด็นหนึ่งที่ถือสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะชะงักงานทางการเมืองในสหรัฐขณะนี้ คือกฎหมายประกันสุขภาพของประธานาธิบดีบารักโอบามา หรือที่รู้จักกันในชื่อโอบามาแคร์ ซึ่งสสจากพรรครีพับลิกัน สมาชิกในสภาผู้แทนราษฎร และพันธมิตรในวุฒิสภา เรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมายดังกล่าว หรือล้มเลิกการระดมทุน ซึ่งเป็นเงื่อนไขในการระดมเงินทุนเข้ารัฐ ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNews ได้ใหม่ค่ะ
A E C News for Intelligence.